สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft ครับ นี่คือ Minecraft Server วันนี้ผมจะมานำเสนอเซิร์ฟครั้งคลิปที่ผ่านมาแล้ว ผมได้ทำการรื้อถอนมันไปและทำใหม่ เราไปดูเซิร์ฟกันเลยครับ เซิร์ฟนี้ก็ยังไม่เสร็จครับ แค่ทำเป็นตัวอย่างเฉย เราไปดูกันเลย นี่ วิ่งไป นี่ก็คือที่ warp ไป shop โอ้ย อันนี้ก็ยังไม่เสร็จเหมือนกัน นี่เราต้องถ่ายใน spawn ก่อน แล้วถ้าสร้างคลิปเสร็จเราจะโปรโมทตอนต่อไปเลยนะครับ เรามานำเสนอแค่นี้นะครับ เพราะเซิร์ฟมันยังไม่ได้เสร็จเท่าไหร่ นี่ก็ และนั่นก็คือจุด supply นะครับ ให้มาเอาของฟรี กระเป๋า โอ้ย ที่ไป shop ก็ยังไม่เสร็จ การโปรโมทเซิร์ฟก็ขอจบลงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ จบ ไหม